ไข่แมงวันเนี่ยกิโลละ 20,000 เรามาถึงในยุคที่ขาย
กิโล 20,000 ค่ะ ขายไข่
ไข่แมงวัน
กิโลละ20,000ค่ะ
กิโล 20,000แล้วผมอยากรู้ว่าเขาเอาไข่แมลงวัน
ค่ะ
ไปทำอะไรกันขายกิโล20,000
นี่ค่ะ อาหารแสนอร่อยค่ะ ไม่ต่อยค่ะไม่มีพิษไม่สร้างเชื้อโรคใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
ไอ้เนี่ย โอ้ย พี่กุ้งครับพี่กุ้งบอกว่ามันคือ แมลงวันแต่ผมเห็นว่ามีเขาเราคุยกันนี่จริงเหรอขั้นตอนแรกเลยครับพี่กุ้งอธิบายทีครับว่าเราทำยังไงเราจะเอาแม่พันธุ์มายังไง
ค่ะ
แสดงว่าถ้าผมจะเอาไปเลี้ยงเป็นอาชีพ
ค่ะ
ก็ได้เอาอาจารย์กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ได้ค่ะ ตอนนี้เป็นกระบวนการเก็บไข่ค่ะ
ขอดูเก็บไข่หน่อยครับมา
ค่ะ นี้จะเป็นแผ่นไม้ที่เราเอาไว้ให้ตัวพ่อแม่เขามาวางไข่นะคะ
อุ้ย
ค่ะ
อันนี้ตรงนี้ป่ะที่ว่ากิโลละ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะกิโลละ20,000กรัมละ20 บาทค่ะ
20,000 กรัมละ 20 บาท
ค่ะ
ก็1,000 กรัมก็20,000
1,000 กรัม 20,000ค่ะ
เขาขายไข่แมงวันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อย่างที่เห็นประมาณนี้ก็ตรงนี้ก็ประมาณ10 กรัมค่ะ
อุ้ย10 กรัมก็
200ค่ะ
ไข่แมงวัน10 กรัมที่เราขูด
ค่ะ
อย่างเงี้ย200
ใช่ค่ะ นี่เราเพิ่งเก็บแค่ได้ส่วนเดียวนะคะ
โอ้โหดูดิ
นี่เรายังมีอีกเยอะมากเลยค่ะ
โอ
อย่างห้น้าวันนี้ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะได้ประมาณสัก
นี่
200 กรัมได้
ก็คือให้เขามาวางไข่เองนี้เลยเหรอครับ
ค่ะ วางไข่เองค่ะ แต่ว่าในกระบะด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะเป็นกระบะที่เราใส่หัวอาหาร ซึ่งมีกลิ่นเปรี้ยวๆไว้นะคะ หัวอาหารนี้คืออาจจะเป็นลำนะคะ ผสมกับกล้วยหรือสับปะรดค่ะ ขยำกัน
อ๋อ
หรือถ้าไม่มีลำเนี่ยใช้ผลไม้รสเปรี้ยวใช่ค่ะ
ให้ไปมีรสเปรี้ยว ให้เพื่อเขาจะให้เขาเกิดอาการอยาก
เขาก็จะรู้สึกหอมๆอยากมาวางไข่ว่าถ้าเกิดเขาวางไข่ลูกเขาจะมีอาหารนะคะ
อันนี้ครับผมขอเอามาดูสักหนึ่งแผ่นได้ไหมครับ
หยิบได้เลยค่ะ
เขาจะมุดเข้าไปในช่องไม้เองเหรอคะ
หยิบได้เลยค่ะ ค่ะเขาจะนี่ค่ะ
แสดงว่าเขาชอบที่มืด
นี่เขากำลังวางไข่นะคะ เขาจะแหย่ตูดเข้าไปในซอกไม้ค่ะ
แมลงวันใช่เหรอครับ
ค่ะ เราต้องเรียกให้ถูกก็คือเป็นหนอนแมลงวันลายคือเป็นแมลงวันลายค่ะ Black Soldier Fly นะคะ
โอ
คือถ้าเรียกว่าแมลงวันนะคะ
้
บุคคลโดยทั่วไปอาจจะสับสนว่ามันคือแมลงวันที่ไปเจาะผลไม้
โอ้ โอ้
ก็คือแมลงวันทองตัวนั้นนะคะหรือแมลงวันบ้านซึ่งตอมอาหารนะคะ
ใช่ใช่
แต่ตัวนี้เขาคือแมลงวันลายค่ะ
อ๋อ
ซึ่งไม่ยุ่งเกี่ยวกับอาหารนะคะ ไม่มีเชื้อโรคค่ะเพราะว่าเราก็ได้ไปเรียนรู้จากมอแม่โจ้นะคะ
เมื่อกี้ ครับ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีของมหาลัยขอนแก่นนะคะ ก็ส่งเสริมให้เกษตรกรนะคะ
อ่า
เลี้ยงตัวนี้ค่ะเพื่อลดต้นทุนอาหารสัตว์
อ่า
นี่เขาจะวางไข่นะคะ เขาจะเอาตูดของเขาค่ะ เข้าไปในซอกไม้ที่เราวางนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วเขาก็จะไข่เป็นลักษณะเป็นแพค่ะ
โอ้โหนี่ไง
ค่ะ แยกระหว่างไข่แมลงวันกับไข่แมลงวันลาย
แมลงวันลายเรียกยังไงครับ
ค่ะ คือถ้าเป็นไข่แมลงวันลายค่ะ เขาจะมี ความที่เขาไข่เป็นระเบียบนะคะ เขาจะไข่เป็นแพเรียงเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็มีอมสีเหลืองนิดนึงค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าเป็นไข่ของแมลงวันบ้าน ซึ่งแมลงเป็นแมลงที่ก่อเกิดโรคค่ะ
ครับ
เขาจะไข่ไม่ไข่เป็นภูเขา แล้วก็
ไข่จะเป็นกองกอง
เป็นกองๆไม่เรียบร้อยแล้วก็เมล็ดเขาเป็นสีขาวค่ะ
แล้วไม่เรียบร้อย สีขาวไข่แมลงวันลายพอได้มาปั๊บเนี่ยคุณมาขูดอย่างนี้นี่ครับ
ค่ะ
แล้วเราเขาขายเขาเก็บเอาอย่างเงี้ยไปเพาะต่อเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ค่ะเรา
ไอตัวที่ใช้ประโยชน์อ่ะไม่ใช่ตัวไข่
เป็นตัวหนอนค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปเลี้ยงก่อนนะคะ
อ๋อ นี่
ค่ะ
โอเคขูดมาดูดิ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
นี่ดูลักษณะไม้เขาต้องปักหมุดเอาไว้
ค่ะเพราะว่าทำให้เรามีช่องว่างระหว่างไม้
เพื่อวางให้มีรู
เหมือน
ค่ะก็ลำไรได้ค่ะลำไรได้ค่ะ
ลำไร โอ้ขอบคุณพี่นะครับ
แต่เขาก็ต้องใช้แสงในการหมายถึงว่าใช้แสงในการผสมพันธุ์นะคะหมายถึงว่ามีแสงแดดส่องถึง
ไข่แมงวันเนี่ยถ้าผมจะซื้ออย่างเงี้ยประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับเนี่ย
ใกล้เคียง300อะค่ะค่ะ
ไข่แมงวันอย่างเงี้ยขายกันถึง300
ค่ะ
บาทสมมติถ้าผมอยากจะเลี้ยงอ่ะขั้นตอนแรกผมทำยังไงไปดักยังไงครับพี่กุ้ง
ในธรรมชาติเราก็สามารถทำอาหารล่อตัวพ่อแม่เขามาวางไข่เพื่อ
ต้องเอาผลไม้เปรี้ยวๆอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะก็ผลไม้เปรี้ยวลำได้เหมือนกันเลยค่ะแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมาหมาดวางไว้นะคะประมาณ 3-4 วันเนี่ยเราก็มาเปิดเช็คดูว่ามีลูกหนอนไหมถ้ามีลูกหนอนเนี่ยแสดงพื้นที่นั้นเรามีอยู่แล้ว
มีลูกหนอนแล้ว
แล้วเลี้ยงให้โตขึ้น
ต้องไปดูด้วยว่าพอโตมาแล้วมันจะตัวดำๆแบบนี้นะไม่ใช่แมงวันปกติ
ใช่ค่ะ ลักษณะของขาเขาจะเป็นขาดำขาวค่ะขาเขาจะมีสีดำขาวค่ะแล้วลำตัวยาวค่ะ
เนาะ อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ต้องใช้แบบนี้เท่านั้นนะไม่ใช่ไข่แมงวันอย่างนั้น
ค่ะไม่ใช่ค่ะ
นะ
แล้วก็ตัวหนอนของที่ไม่ใช่เขาค่ะตัวนั้นเขาจะสั้นๆอ้วนๆค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราพาไปดูลักษณะตัวหนอนอ่ะพี่กุ้งให้ดูเลยตรงนี้ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะตรงแล้วก็สำหรับกระบะนี้นะคะเป็นกระบะที่เราเอาไว้ใส่ดักแด้ค่ะ
โอ้ย
ซึ่งตัวดักแด้เนี่ยค่ะเขาก็จะออกมาเป็นตัวพ่อแม่พันธุ์นะคะประมาณเดือนเศษค่ะ
เดินเศษเขาจะเป็นดักแด้
ค่ะ ค่ะเดือนนี้ค่ะ
อันเนี้ยคนเขาก็ไปขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อจะใครจะเลี้ยงได้ดักไม่ได้ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยโลเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ ประมาณ400-500นะตอนนี้ค่ะกิโลละค่ะคือเป็นตัวสำหรับเป็นดักแด้ค่ะ
โอ้ย แล้วทำไมเขาซื้อไข่ทำไมอะครับหรือว่ามันได้เยอะกว่า
ไข่มันได้ปริมาณเยอะค่ะเพราะว่าไข่1
อ๋ อ
กรัมเนี่ยค่ะมันเลี้ยงพอโตแล้วมันได้ตัวหนอนค่อนข้างจะหลายกิโล
เพราะว่า
ค่ะ
วิธีการเอาไปใช้ต้องใช้หนอนในจำนวนเยอะๆกี่
ตัวพ่อแม่เขาจริงแล้วอายุสั้นนะคะ8-10 วันค่ะ
อ๋อ
วงจรชีวิตเขา45 วัน
อ๋อ
อาหารของเขาคือพวกน้ำค้างหรือน้ำหวานตามธรรมชาติเขาจะไม่ไป
อ๋อ
ยุ่งตามอาหารเลยค่ะค่ะเป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะ
ถ้าคนอยากจะมาเรียนรู้ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ผมขอเบอร์โทรท้ายคลิปนะ
ค่ะได้ค่ะ
นี่ครับขั้น
อันนี้นะคะ
ตอนนี้คือทำยังไงครับใส่อะไรบ้างครับพี่ตาล
ค่ะ
อันนี้ใส่ลำสองตักอะค่ะ
บางครั้งเราเรียกเขาเป็นหนอนรักโลกก็ได้นะคะเพราะว่าเขากำจัดขยะอินทรีย์แล้วก็ตัวของเขาใช้ประโยชน์ได้
หนอนรักโลก
100% ค่ะในวงจรชีวิตเขาไม่มีอะไรที่เสียประโยชน์เลยค่ะอย่างเมื่อสักครู่นะคะที่เราได้ไปเก็บไข่หนอนมานะคะเราก็จะมีการอนุบาลนะคะ
ครับ
ก็คือการผสมอาหารเลี้ยงลูกหนอนนะคะ
ครับ
ในอาหารเลี้ยงลูกหนอนเนี่ยค่ะเราก็จะมีลำนะคะ
ครับ
มีตัวน้ำตาลนะคะวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ
ครับ ครับ
สองตักอันนี้นะคะจริงๆแล้วตักพูนๆเนี่ยมันก็ใกล้เคียง1
สองตัก อ่า
กิโลค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ใส่น้ำตาลไปประมาณสัก50 กรัม
ครับ
ค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ผสมน้ำค่ะแล้วก็
อ๋อ
การผสมน้ำเนี่ยต้องให้เขามีความเหลว เหมาะสมนะคะเพราะว่าถ้าเขาแห้งเกินไปเนี่ยค่ะเราต้องอนุบาลเขาไว้ประมาณ10 ถึง 12 วันนะคะ
อืม
ค่ะถ้าเขาแห้งเกินไปเนี่ยอาหารมันด้วยตัวหนอนนะคะพอโตขึ้นนะเขาจะขยับตัวกันนะคะอาหารจะแห้งค่ะ
อืม อืมอันนี้คือทำอาหารเลี้ยงตัวอ่อนแล้วเนอะ
ค่ะ เลี้ยงตัวอ่อนค่ะ
ครับ นี่ครับ
ตะแกรงหรืออะไรก็ได้ค่ะที่รองไว้เพื่อไม่ให้ไข่เขาสัมผัสกับอาหารค่ะถ้าไข่เขาโดนอาหารโดยตรงเนี่ยค่ะจะทำให้ไข่เขาเสียนะคะ
อ๋อ
ตัวนี้นะคะเราก็วางเพื่อเนี่ยค่ะไม่ให้ไข่เขาสัมผัสกับอาหารโดยตรงนะคะ
อื
ตรงนี้เราก็ใช้ใบไม้หรือใบตองอะไรก็ได้ค่ะจากธรรมชาติพอ 3-4 วันเขาจะออกมาเป็นตัวลูกหนอนค่ะแล้วเราก็จะอนุบาลเขาไปอีกประมาณ10-12
ม อืม ครับ อืม
วันนะคะ
อ๋อโหกินมะเขือกินกล้วยกิน
ค่ะอย่างตัวนี้นะคะ <laughs>
ใช่ไหมช่วงแรกก็กินแบบนั้นก่อน
ช่วงแรกก็กินแบบอาหารเด็กๆค่ะ
เนาะ อันนี้อะไรครับ ที่เป็นลูกหนอนเล็กๆเขาอยู่ในนี้กินนี้กันอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะตัวนี้ค่ะเขาจะเริ่มโตขึ้นมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย โอ้
นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราแหวกเยอะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย
ๆนี่ค่ะนี่ค่ะ
เอา เออสดชื่นก็ยังไงก็รู้นะครับเอาไปทำอะไรนะก็ดูไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เราดูการเลี้ยงก่อนแล้วดูว่าการใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้กี่อายุกี่วันครับที่เขาต้องกินแบบนี้ครับ
ตัวเนี้ยค่ะก็ประมาณ1 อาทิตย์ค่ะดูแล้วเนี่ยค่ะตัวเนี้ยเขาจะกินจนมันเป็นเกือบจะเป็นผงเลยค่ะเพราะว่าตัวเขาสร้างความร้อนที่แฉะๆตอนนี้จะแห้งค่ะ
มันเห็นตัวแล้วใช่ไหมครับ คือกลายเป็นแบบเขากินจนเหลือแต่แบบเป็นผงแล้วกลายเป็นอ๋อนี่ไง
ใช่ เนี่ยค่ะเขาจะกินเป็นผงขนาดนี้เลยค่ะ ค่ะแต่จริงๆแล้วตัวนี้ถือว่าแห้งไปนิดหนึ่งค่ะเพราะ
อ๋อ โหเนี่ยเขา กินอาหารตะเกียจนเป็นผง
ใช่ค่ะ
จนเราเห็นตัวแบบนี้
นี่เราก็แบ่งใส่กระบะมาค่ะจากกระบะเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
จะแบ่งได้อีก10-15 กระบะนะคะเพราะว่าเขามีปริมาณตัวที่เยอะมากนะคะ
โอ้ย เดี๋ยว1 กรัมเนี่ยได้กี่ตัวพี่กุ้งเคยนั่งนับไหม
หนึ่ง <laughs> ยังค่ะประมาณการว่า1
ยัง
กรัมเนี่ยได้2-3 กิโล
2-3 กิโล
ใช่ค่ะขึ้นอยู่
คุณพ่อเคยนั่งนับไหมครับ
<laughs> ค่ะขึ้นอยู่กับอาหาร
ฝากทีนะครับผมอยากให้เป็นความรู้1 กิโลได้กี่ตัวเดี๋ยววันนี้ฝากนั่งนับหน่อยนะครับ
โอ้ยสงสัยต้องนับด้วยกัน <laughs> ช่วยกันนับจะไวขึ้น
ให้ผมนะ ไม่เป็นไรเรื่องพวกนี้เราลืมกันไปก่อน <laughs> ขั้นตอนต่อมาครับ
ค่ะนี่ค่ะเราก็พอเราแบ่งเข้ามาแล้วนะคะเราก็เติมอาหารให้เขาค่ะแต่ไซส์เนี่ยค่ะเขากินอาหารที่เป็นชิ้นได้แล้วนะคะด้วยแต่เขาก็จะค่อยๆกินนะคะ
ครับ ครับ อืม
เนี่ยค่ะเราก็จะเพิ่มอาหารให้เขา
คือคำว่ากินอาหารเป็นชิ้นได้แล้วเพิ่มอาหารให้เขาคำนี้หมายความว่าเราไปเอาผลไม้ที่ในสวนลุ่งๆหล่นๆ
ได้ค่ะ
มาให้กิน
นี่ก็เป็นขนุนที่เขาเรียกว่าไม่ทันได้ขายคือเขาเสียก่อนหรือแบบไม่ได้ไซส์ตกไซส์ค่ะ
อ่า อ่า
ของที่ในสวนของเราค่ะพอดีเราทำตัวรีสอร์ทด้วยก็คือทำเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรเวลามีลูกค้าเข้ามาก็จะมีทานอาหารเวลาเสร็จอาหารเหลือนะคะนี่ก็คือเขาก็จะกินเศษอาหารทิ้งทุกอย่างค่ะ
ครับ ครับ เขากินเศษอาหารที่เหลือทิ้ง จัดการอาหารเราได้อีก
จัดการอาหารได้หมดเลยค่ะเศษมะเขือเศษกล้วยเศษมะละกอนะคะเนี่ยค่ะจริงๆถ้าเราเลี้ยงอาหารนะคะไซส์นี้นะคะเขาก็กินนะคะเขากินไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่เลยค่ะ
นี่ครับ อืม
แต่ไซส์ที่เราชอบนำไปเลี้ยงเนี่ยจะไซส์ประมาณ 4 สัปดาห์ค่ะ3-4 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะเพราะว่าเขาจะได้ปริมาณค่ะเขาเรียกเนื้อได้แล้ว ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ อาหารแสนอร่อยค่ะ
โอ้โหอาหารแสนอร่อย
ค่ะเขากินอาหารอินทรีย์ทุกชนิดเลยค่ะ ค่ะพอ
ที่กินในตัวลำผสมนั่นนะครับ 10 ถึง12 วัน
ค่ะกินตัวรำผสมในตัวแรกใช่ค่ะพอหลังจากนั้นเนี่ยเราเห็นตัวเขาโตพอสมควรเนี่ยแล้วตัวเขาจะค่อนข้างแน่นมากในกระบะอนุบาลค่ะแล้วก็แยกเข้ามาค่ะแล้วก็เติมอาหารให้เขาแล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ตัวที่เขา
ครับ ครับ แยก โชว์ตัวอีกแล้วเหรอ
ค่ะโชว์ตัวอีกไซส์หนึ่งค่ะตัว
โชว์ตัวกันอีกแล้วไซส์นี้ไซส์อะไรครับ
ค่ะ ไซส์นี้เป็นไซส์ที่เรานิยมไปเลี้ยง สัตว์กันนะคะหมายถึงเลี้ยงไก่อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะมันเป็นไซส์ที่ตัวเขาใหญ่แล้วค่ะจะมีปริมาณเนื้อค่อนข้างเยอะค่ะ
อันนี้คือบางคนน่ะเขาจะซื้อแบบนี้ไปใช้งานเลยอย่างเงี้ยครับซื้อไซส์นี้เลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็ปกติเขาก็ขายกันอย่างนี้แต่เดี๋ยวบอกที่นี่ที่นี่เขาทำใช้เองนะโอ้โหมั้นจักรจีดีนะครับ
ปกติเขาขายกันค่ะ ค่ะโอ ย ฟินดีไหมคะมีกระจึบกระจึบที่มือ
คุณจะคล้อง
<laughs> เพราะเขาช่วงนี้เป็นไซส์ที่เขาแข็งแรงแล้วเขาจะ ชอนไชเก่งหมายถึงเขาหนีแสงเขาไม่ชอบแสงเขาจะหา
โอ้จักรจี้แต่ก็ไม่ได้การนะจักรจี้
<laughs> ค่ะไม่ได้กัดค่ะเขาแบบพยายามหา
กิโลเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ก็ประมาณ400ได้ค่ะ
โลละ400
ใช่ค่ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเจ้านะคะอันนี้ก็ขึ้นลงตาม
ผมลืม
demand supply ค่ะตัวนี้ประมาณใกล้เคียงเดือนแล้วค่ะ
1 เดือนแล้วไงต่อครับ
เพราะเขาเริ่มจะเข้าสีน้ำตาลแล้วกลายเป็นสีดำค่ะ
แล้วต่อมาครับนี่
ค่ะ เราปล่อยไว้ค่อนข้างจะเป็นตัวดำเยอะค่ะ ค่ะตัวเนี้ยเราจะร่อนขี้หนอนออกแต่กระบะเนี้ยมันจริงๆมันแฉะไปนิดนึงค่ะเราก็เลยเอาไว้ก่อนค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พอเราร่อนเสร็จแล้วนะคะ
ครับไซส์เนี้ย
ไซส์นี้เขาจะเริ่มเก็บเป็นดักแด้ซึ่งพอเราคัดสะอาดจะเป็นตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ครับนี่
ค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้จะคัดสะอาดค่ะนี่ค่ะ
ตัวนี้จับได้เลย
อันนี้ค่ะขอมอบค่ะ
ขอมอบ
ขอมอบค่ะนี่ค่ะ
อย่างเงี้ ยโลเท่าไหร่
ตัวนี้ก็500 ถึง 600
มันมีความรู้สึกว่า
เติมค่ะ
กระดิกกระดุกกระดิก
<laughs>
นะครับ มันจักรจี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้ผมเอาให้ละกล้องเอาไหม อันนี้ครับอย่างเงี้ย เขาไปทำอะไรครับไซส์นี้
ตัวนี้เขาจะซื้อไปเป็นไว้ให้มันเป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะเพราะว่าเขาจะเป็นไซส์ที่กำลังจะเข้าดักแด้แล้วค่ะถัดมาที่เราได้คือเป็นตัวดักแด้ที่สะอาดแล้วและเป็นปุ๋ยขี้หนอนค่ะอันนี้คือปุ๋ยขี้หนอนค่ะ
ครับ อันนี้คือขี้หนอนแมงวันนะ
ใกล้เคียงเหมือนมูลไส้เดือนค่ะ
อ๋อเหมือนปุ๋ยมูลไส้เดือน
ค่ะมันก็คือเป็นปุ๋ยแต่เป็นปุ๋ยขี้หนอน
มูลแมลงวันลายหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ Black Soldier Fly ค่ะแล้วตัวเขาเนี่ยค่ะกินอาหารค่อนข้างหลากหลายค่ะเหมือนเราปรุงอาหารค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเรากินอาหารชนิดเดียวเนี่ยสารอาหารก็อาจจะไม่ครบหมู่แต่ตัวนี้ค่ะอาหารครบหมู่ผักผลไม้ค่ะ
นะ กิน
เนื้อสัตว์ค่ะ
มะเขือก็มีแต่ดูเขาจะชอบกินกล้วยเนาะ
ค่ะชอบกินกล้วยเพราะกล้วยเขามีความหวานแล้วนิ่มค่ะกินง่ายแล้วก็ที่บอกว่าของเขา
นิ่มหมดเนาะ
100% จริงๆเนี่ย
นี่อะไรครับ
ตอน เมื่อที่เราเข้าไปดูในโรงบินนะคะ
อันนี้มันเหมือนมันออกแล้วเหรอครับ
เป็นเปลือกค่ะ
อันนี้ทำอะไรอะครับ
เป็นเปลือกของตัวหนอนค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นแคลเซียมค่ะ หรือ
อย่างนี้เอาไปเลี้ยงไก่แน่เลย
เรา เลี้ยงไก่ได้ทำปุ๋ยได้ผสมในดินปลูกได้เขาจะให้ความร่วนซุยแล้วก็เขามีแคลเซียมในตัว
ครับ
ค่ะตกลงคือ Zero Waste ค่ะคือตัวของ Black Soldier Fly หรือหนอนแมลงวันลายนะคะเขามีประโยชน์เด่นในหลายข้อนะคะ
ครับ
ที่เด่นข้อแรกเลยค่ะเขาช่วยย่อยหรือกำจัดขยะอินทรีย์นะคะ
ครับ
ค่ะถัดมาของเขาเนี่ยเขาให้ปุ๋ยค่ะเขาให้ปุ๋ยซึ่ง สามารถนำไปบำรุงต้นไม้ได้เลยค่ะแล้วก็เราจากที่เราเลี้ยงด้วยเขากินอาหารรวมอะค่ะเขาค่อนข้างมี
สารอาหาร
ธาตุอาหารหรือสารอาหารค่อนข้างเยอะจากผลการวิจัยของโมแม่โจ้ค่ะ
เอามีตรงนี้เลยนี่
มีตรงนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะโปรตีนเขาสูงตัว
แมงมันโปรตีนสุดยอดเลยนะ
สูงที่สุดค่ะ
แล้วก็มาตัวเนี้ย
ค่ะตัวหนอนแม่โจ้หรือตัวหนอนแมลงวันลายคือเราก็เลยเรียกเป็นหนอนโปรตีนสูงค่ะเพราะว่าเขาให้ปริมาณ42
เนอะ
กรัมซึ่งชนะเนื้อไก่นะคะเนื้อไก่เนี่ยให้28 กรัมประโยชน์ข้อนี้นะคะคือตัวของเขาค่ะให้คุณประโยชน์ทุกอย่างนะคะแล้วก็การที่เราเลี้ยงหนอนเนี่ยค่ะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเลยนะคะไม่สกปรกไม่ก่อเกิดเชื้อโรคค่ะถ้าเป็นแมลงวันลาย
ครับ เชื้อโรค มันถ้าแมลงวันทั่วไปอ่ะมันจะไม่ยาวขนาดนี้ไงใช่ไหมครับ
ขอโทษ ค่ะแมลงวันทั่วไปจะไม่เกิน1 เซนค่ะแต่ถ้าตัวของแมลงวันลายเนี่ยค่ะตัวเนี้ยค่ะ
อ่า
ใหญ่สุดเนี่ยประมาณ3 เซนเลยค่ะ
แมลงวันที่มันเป็นเชื้อโรคเนี่ยไข่แล้วมันจะเดินไปหนอนเดินได้เลยแต่มันต้องไข่เป็นก้อนอยู่ก่อน ประมาณ 3-5 วันถึงจะเป็นตัวหนอนมันก็สังเกตง่ายๆเลยลูก
อ๋อ ที่นี่มีจำหน่ายไหมครับ
ค่ะ ที่นี่ไม่มีจำหน่ายค่ะแต่สามารถแบ่งปันให้เกษตรกร
เข้ามาได้ เข้ามา
ที่มีความประสงค์หรือมีความตั้งใจในการเลี้ยงเราสามารถแบ่งปันได้ค่ะ
อ๋อ
ที่
โอเค
นี่เรามีทั้งความสุขความรู้พร้อมแบ่งปันค่ะ
เป็นส่วนเรียนรู้ นี่
ที่นี่เราเลี้ยงแบบครบวงจรเพื่อใช้ภายในโครงการค่ะเราเอามาเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีของเราประหยัดต้นทุนค่ะคิดเป็นปีเนี่ยถ้ารวมทั้งไก่และปลานะคะก็ประมาณเกือบแสนค่ะ
ก็ได้เยอะมากครับ ครับ เกือบแสนครับ
ตรงนี้คือสวนเกษตรอินทรีย์ชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ สวนเพชรเกาะอินทรีย์วิถีไทยค่ะ
คือพื้นที่กี่ไร่ครับ
พื้นที่ตรงนี้ประมาณ20 ไร่ค่ะ
20 ไร่ทำเกษตรอินทรีย์
ทำเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน
แล้วก็เลี้ยงแมลงแบบนี้แมลงวันแบบนี้
ค่ะ
เอามาลดต้นทุน
ค่ะ
แมลงเนี่ยมันไม่ได้แค่ตัวหนอนที่ไปเลี้ยงสัตว์เดียวนะ ตัวแมลงที่มันตายเนี่ยยังมี ไปเลี้ยง พวกกบพวกปลาได้แล้วก็ถ้าเราไปบดนะมันจะมีตัวแคลเซียมที่สูงมาก
ค่ะ
เหมือนคล้ายๆลูกเคยเห็นขี้ค้างคาวที่มันไปกินแมลงไหม
ครับ
มันเหมือนมากเลยแล้วก็ คุณภาพเหมือนกัน
ครับ
แล้วขี้หนอนที่ระหว่างมันย่อยเป็นน้ำเนี่ยไปทำน้ำหมักไปฉีดพ่นหรือว่าปล่อยไปกับน้ำเข้าสวนได้แล้วไอตัวที่เป็นขุยที่ลูกเห็นนะอันนั้นยังเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีด้วย
นี่
ค่ะเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาค่ะเพราะว่าตัวเขาโปรตีนสูงค่ะตัวนี้ก็ช่วย
ไก่ อ่า
save ต้นทุนทั้งเรื่องอาหารสัตว์ค่ะ
อ่า
ค่ะ
สวนเพชรเกาะเกษตรอินทรีย์วิถีไทย
ครับ
พื้นที่กี่ไร่ครับคุณพ่อ
ตรงนี้ประมาณ 20 ไร่เศษ
แล้วบอกผมหน่อยว่าต้นไม้ตรงนี้ใครเป็นคนปลูกครับ
พอปลูก
สุดยอด
ถ้า เกือบ 100% รวมลูกนะไม่ใช่พ่อปลูกคนเดียวรวมลูกรวมแม่
มีอะไรต้นอะไรบ้างครับ
โอ้โหเอานี้ยางนา
ยางนา
ครับสัก
สัก
ยูง
พยุง
แล้วก็ไปประดู
ประดู
ไม้แดง
ครับ
มะค่า
ครับ
มะฮอกกานี
ครับ
แต่ด้านนี้ที่มองเห็นนะครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นไม้ป่าสมุนไพรมีโอ้โหมัน
โอ้โห
ชอบมากแล้วมันอ้วนด้วย
คืออาหารปลา 17% แต่แมลงวันลายของเรานะคะ 42%
ครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าขายนี่กิโลเท่าไหร่นะครับ
เนี่ย ไซส์นี้ประมาณ 400
นี่กิโล 400เนี่ยผมจับงี้เลยแล้วโยนได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคลาสไซส์
โตเร็วแล้วลูกดูสิหัวไม่โตมันจะอ้วนลูกจับได้ครับหัวไม่โตจับดูได้
หัวไม่โต จับได้ด้วยเหรอ
ครับจับได้มันคือมันรอไม่ไปไหนอะ ลูกจับได้เลย
อ๋อเพื่อเอามาลดต้นทุนในสวนของเรา
ครับ
ในฟาร์มของเราใช้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาให้โปรตีน
แล้วมันช่วยได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งกำจัดขยะ คือมันได้เป็นลูกโซ่ที่เป็นวงกลมเลย
ถ้าเราต้องซื้อมา
ครับ
ช่วงแรกเราก็เลี้ยงรอบต่อไปแทบคือมันรอบเดียว
รอบเดียว
รอบเดียวค่ะ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยในฟาร์มของเราในส่วนของเราก็ใช้ได้ตลอด
ค่ะเราสามารถ
ได้ตลอดครับ
เลี้ยงเขาครบวงจรได้ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วมันยังต่อเนื่องจากการดูแลสิ่งแวดล้อมให้กับประเทศของเราด้วยหรือทั้งของโลกด้วย
ครับ ผม
ทำให้ไม่เกิดภาวะเรือนกระจก
ไม่เกิดภาวะโลกร้อน
โลกร้อนครับ
สิ่งนี้สำคัญเลยตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ที่เราว่าเขาบอกว่า เอิร์ธสดชื่นปลูกต้นไม้ปลูกวันไหนวันไหนดี ปลูกตอนไหนดีปลูกตอนนี้เลย
ครับ
เริ่มวันนี้ดีที่สุด
ถูกต้องครับลูกถูกต้องครับ
นะคุณพ่อเนาะ เริ่มวันนี้ดีที่สุดช่วยกันให้โลกเขาเรียกว่าไงอะลดภาวะโลกร้อนอะดีจริงๆนะ
ปลูก นะปลูกอะไรก็ได้ที่มันทำให้แบบว่าพื้นดินมันเย็นลงปลูกต้นไม้คือมันเย็นลงอยู่แล้ว
สุดยอด คุณพ่อคุณแม่คุณลูกแนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะครับพี่กุ้งคุณแม่อะไรครับ
ค่ะ
วิภาค่ะ
คุณแม่วิภาเคยดูเอิร์ธไหมครับ
ดูประจำค่ะ
ฮัน
ตอนนี้แทบจะทุกคืนนะคะ
แม่ดูมากกับเพื่อน ดูมากกับเพื่อน
คืน
ดูทุกคืน
เชื่อไหมว่าแล้วก็คุณพ่อสมศักดิ์แล้วก็พี่
สายันครับ
สายันครับนี่ครับ
ครับผม
คุณดูดีน้ำใสมาก คำว่าเกาะ อินทรีย์วิถีไทยก็คือตรงนี้แหละมันเหมือนมีน้ำตัดผ่านตรงอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเหมือนเกาะ
ครับ
แล้วดูน้ำใสมากแม่น้ำ
ใช่
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรี แล้วก็มาพักที่รีสอร์ทแล้วก็มีเรือพายได้
ครับ
อันนี้มันไป ติดกับแม่กลองไหมครับออกไหมครับ
ออกที่บ้านแหลมเพชรบุรีเหมือนกัน
บอกบ้านแหลมอ้าวงั้นผมอันนี้นั่งกลับบ้านได้เลยคุณตะก้อง
<laughs>
เอาไหมเราเรือกลับเลย
พ่อไม่ไปตามลงนะ
พ่อไปไหนพ่อบอกว่าจะไปช่วยผมทำสวนเนี่ยนั่งเลยได้ลองก่อน
<laughs> โอ้
อ๋อนี่ที่พักป่ะครับเริ่มต้นยังไงอะครับที่มาทำอย่างเงี้ยครับ
คือเป็นลูกจ้างอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยประมาณ5 ปีฝ่าไม่ได้เก็บเงิน
อ้าวไม่
เป็นลูกจ้างไม่มีเงินแต่มันได้โอกาสจากเมืองกาญมา
ได้ยังไงครับ
คือมีเพื่อนบอกว่ามะเขือเจ้าพระยาที่อำเภอท่าเรือนะ
ครับ
หลังตัวตลาดท่าเรือ
ครับ
มันทำไร่ได้ไร่ละ 40,000 ต่อปี เอามาปลูกที่เพชรบุรีนี่ ก็คิดว่ามันเป็นโอกาสนะตอนนั้นเรามีที่อยู่ทางเข้าเนี่ยประมาณสัก10 ไร่
นี้
ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรทั้งนั้น
ก็คือที่แบบ
ครับ
แล้วคุณพ่อทำไง
เสร็จแล้วก็มาปลูกปั๊บ
กี่ไร่ครับ
3 ไร่ก่อนครั้งแรก
3 ไร่
ขายไม่ได้เลยตลาดของมะเขือเนี่ยมันอยู่ปากคลองตลาด
นี่เนี่ยที่บอกว่าเราจะทำอะไรต้องศึกษาตลาดด้วยแล้วไงต่อครับคุณพ่อแก้ปัญหาไงอ่ะ
ครับ ก็ ยังมีความเชื่อว่ามันเป็นพืชโอกาส
ครับ
ไม่มีใครปลูกในเขตเพชรบุรี ก็ให้น้องชายคนที่มาหาบอกว่าไปเป็นลูกน้องรถเข้ากรุงเทพที่ปากคลองตลาด
ครับ
เพื่อไปหาลู่ทางเอามะเขือไปขายครับคนตะกี้เนี่ย
โอ้ย
ก็เลยปรากฏว่า2 ปีผ่านไป มีลู่ทางปลูกใหม่5 ไร่ขึ้นของแล้วก็ไปลงปากคลองตลาดเช้าไปด้วยกัน
เพื่อดูงานว่าเราจะไปขายยังไงเนี่ยนะ
ครับอี5 ไร่เนี่ยสร้างผลตอบแทนสูงมากเลย จากบ้านเรายังมีภาพเก่านะเป็น บ้านจากหลังใหญ่นะแซมด้วยไอ้พลาสติกเต็มหมดเลย แล้วบ้านเรา มีเครื่องปั่นไฟ
ครับผลจากการที่ส่งน้องไป
ครับเสร็จแล้วก็ไปโกยทีละเข่ง2 เข่งมาจนมีช่องทางก็มาซื้อรถไปวิ่งเอง
ความรักความเพียรจิตจดจ่อการแก้ไข
ครับ
เนี่ยคือว่ามันไม่มีตลาดเราต้องไปแก้ยังไง
ครับ
ส่งน้องชายไปหาลู่ทางเลย
ครับ
แล้วล็อตแรกได้ขายมันได้เท่าไหร่ครับตอนนั้น
ก็ได้เป็นเหลือประมาณสักแสนกว่าบาทประมาณสัก3-4 ปีผ่านไปเนี่ยเรามีรถหลายคันเป็นบริษัทวิ่งรถ วิ่งเหนือวิ่งใต้คือ
คือได้การขนส่งด้วยเพราะว่าเราต้องไปขนส่งคราวนี้เรารู้เรื่องการขนส่งว่าเราไป
ครับ ครับ
ปัญหาทำให้เกิดปัญญาและทำให้เกิดช่องทางเป็นโอกาสอีก
ครับ
ปัญหาถ้าเรามองว่าเป็นปัญหาไม่เอาไปแก้ไขมันก็เป็นปัญหาอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าเราเอาไปแก้ไขปึ้ง มันเกิดกลายเป็นปัญญาและมันทำพอมันแก้ปัญหาได้มันกลายเป็นรูทาง
ครับ
กลายเป็นอาชีพ
จุดแข็งของพ่อนะ
ครับ
คือครอบครัว ครอบครัวนี้เกิดปัญหาหลายครั้งไม่เคยซ้ำเติมกันไม่เคยโทษว่าพ่อเป็นคนทำเสียหายเคยมีแต่บอกว่า
มีแต่กำลังใจให้กัน
มีแต่ว่าจะแก้ไขยังไง
คนที่ไม่แพ้ คนที่ไม่ยอมแพ้ ประสบความสำเร็จเสมอเขาเริ่มจากศูนย์ สุดยอดครับ
ครอบครัวสำคัญ
เกิดเป็นคนอย่าลืมรากลืมเหง้ารากแก้วคือพ่อแม่รากแขนงคือชุมชนนะครับ
ทางนี้เลยเดี๋ยวจะให้ไปดู
ทำอะไรก็นึกถึงพ่อแม่รากแขนงชุมชนชุมชนมีของดีอะไรก็เอาอันนั้นสิ่งดีสิ่งนั้นมาแสดงต่อยอดจากชุมชนครับ
พ่อเนี่ยเป็นรับจ้างเป็นคนขับรถไถนะ
ครับ
ไปจากที่ว่าขันน็อตอาจจะมีเพื่อแลกข้าวกินก็เมื่อมีโอกาสก็ต้องทำเพราะความฝันมันยังอยู่
อ๋อ โอ้ คุณอาสมบูรณ์
ฮะ
อาเปียเนี่ย
ฮะ
คุณพ่อสมศักดิ์เนี่ยขายของไม่ได้ ไป
ผมพ่อค้า
รถไปหา แหล่งให้เลย
ครับ ไปเป็นลูกน้องรถ
ไปเป็นลูกน้องรถเลยเพื่อจะได้มาหา
ครับ นี่ตัวจริง
เจาะตลาด
ครับ
สุดยอด
ชิมคอมบูชาเป็นชาหมัก
อ้าว
ถ้าชิมคำแรกขอเป็นจิบเบาๆเล็กๆ เพราะว่าตอนนี้เราทำแบบเข้มข้นค่ะ
แหมห้ามเลย
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้า
เอ๊ะน้องแก้วไปไหนวะน้องแก้วเดี๋ยวมาเซลฟี่หน่อย
คำที่สองเนี่ยค่ะสามารถ
เหมือนมีน้ำผึ้งอยู่ข้างในเลยอ่ะ
มาหรอก
มีไหมอ่ะ
เป็นความหอมของชาค่ะ
มาเลยลูก ไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆ
เหรอ
ตัวนี้นะคะคือคอมบูชาค่ะ
นี่ของใครอ่ะของใครอ่ะ
เป็นชาหมักค่ะเป็นของแบรนด์สวนเพชรเองเลยค่ะ
ของแบรนด์ใครอ่ะ เหรอ
ตัวนี้เป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของสินค้าแปรรูปค่ะ
ขวดเท่าไหร่ขายขวดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 95 บาทค่ะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่น 3 ขวด 250 นะคะ
เด็ดซื้อเลย
เด็ดมากค่ะ ตัวนี้นะคะเรา ขนาดว่าคุณเอิร์ธทานว่ามีกลิ่นน้ำผึ้งนะคะ ตัว original เขาก็อันนี้คือกลิ่นดั้งเดิม
เปรี้ยวๆแล้วก็มีหอมแบบน้ำผึ้ง
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ่ะอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นรสดั้งเดิม
ไหนลองชิมทั้งขวดเลยได้ไหมครับ
อ๋อ
อร่อยเลยอ่ะ
ตรงนี้เราเริ่มจากรสดั้งเดิมก่อนนะคะ รสดั้งเดิมเนี่ยค่ะ จะมีส่วนผสมแค่น้ำชาดำนะคะ แล้วก็หัวเชื้อสคูบี้ค่ะ พอหมักออกมาลูกค้าจะบอกอุ้ยทำหอมน้ำผึ้งมาก ตัวที่ทานเมื่อสักครู่เนี่ยน้ำผึ้งยังอ่อนกว่าหมายถึงกลิ่นนะคะ เพราะว่าเขามีกลิ่นกระเจี๊ยบขึ้นมา บางคนจะบอกเอ้ยกลิ่น original เนี่ยมันน่าจะมีแค่น้ำหมักกลิ่นน้ำหมักหมักอะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วของเราหอมน้ำผึ้งโดยที่ยังไม่ใส่น้ำผึ้งนะคะ
อร่อย เดี๋ยวแล้วทำไมมันหมักมันก็เริ่มกินอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ มีกลิ่นหมักเล็กน้อยค่ะ
อร่อยเนาะ ดีมากๆเลย
แล้วก็ความหอมเขาหอมเหมือนน้ำผึ้ง
นี่พอกินแล้วรู้สึกสด
สดชื่นค่ะ
ชื่น
ให้ถ้าเราเพลียๆเหนื่อยๆค่ะเขาให้เรื่อง energy ค่ะ คือให้ความสดชื่น ให้พลังงานค่ะ
ขวดเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ 95 บาทค่ะ
นี่ซื้อเลยซื้อสดเลยเนี่ยผมต่อคำเดียวเลยขวดละ95ผมต่อขวดละ
อุ้ย
3,000 เลย
โอ้โหขอบคุณค่ะค่ะ
มากมากหอมมากหอมไม้เลย
เบื้องต้นนะคะเขาหมักมาจากจุลินทรีย์เขาจะมีตัวจุลินทรีย์ ตัวดีอะค่ะ ช่วยบำรุงลำไส้บางคนถามว่ากินแล้วถ่ายเลยไหมเราบอกไม่ค่ะ
อร่อยอ่ะ
ตัวนี้มันเป็นช่วยปรับสมดุลค่ะ แต่ที่ทำให้เรารู้สึกเลยก็คือว่าเวลาเราเหนื่อยๆอะค่ะ เราดื่มค่ะ เราจะรู้สึกสดชื่นเลย เป็นกล้วยตากนะคะ ก็คือจะเป็นที่เราตากในโดมค่ะ เป็นพาราโบลาโดมไซรัปมัลเบอรี่ค่ะ เป็นมัลเบอรี่ที่เราแปรรูปจากของในสวนค่ะ ซึ่งตัวนี้ทำเป็นมัลเบอรี่โซดาเด็ดมากค่ะ ตัวถัดมาเป็นหน่อไม้ดองค่ะ หน่อไม้ดองเนี่ยค่ะ เป็นหน่อไม้ดองเกลือค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำส้มควันไม้ค่ะ
อ๋อ
น้ำส้มควันไม้ที่เรามีฐานกันในคนเอาถ่านนะคะ
เอา อันนี้
เข้ามาทาง
โหขาดกันไม่ได้เลยเนี่ยเขาจะยืนห่างนิดนึงก็ไม่ได้ดูสิ
โอ้โหดูไหม กำลังสำคัญก็คนนี้แหละ
แค่แน่ตัวที่
แน่
ไม่มีคนสร้างไม่ได้
ว่าปลูก 20 ไร่อะไรคือพ่อคนนี้เลยจริงๆถ้าไม่มีคนนี้คือไม่ได้เลยเพราะว่ามังคุดต้องปลูกให้ได้200
ใช่อะ
โลถ้าปลูกไม่ได้200 โลกินไม่พอ
สวนเพชรเกาะอินทรีวิถีไทยนะคะของเราเนี่ยค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของโครงการสวนเพชรริเวอร์รีสอร์ทค่ะ ซึ่งให้บริการที่พักนะคะ ห้องอาหารห้องประชุมค่ะ แล้วก็ทางสวนเพชรเกาะอินทรีวิถีไทยค่ะ ก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ มีฐานการเรียนรู้ต่างๆนะคะ อยู่ที่อำเภอท่ายางค่ะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เบอร์โทรที่สามารถติดต่อเบอร์ของสำหรับตัวกุ้งเองนะคะ ก็จะเป็น 099 ค่ะ 449 8789 ค่ะ
ย้ำอีกครั้งครับเอากระดาษปากกามาจดขอเบอร์โทรอีกครั้งครับพี่กุ้งครับ
ได้ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรของกุ้งนะคะ 099 449 8789 ค่ะ
เขารู้เลยผมปิดรายการอย่างนี้นะครับส่งความสดชื่นจากเพชรบุรีครับขอให้ทุกคนสดชื่น